เดินออกกำลังกาย ไปดูหลาน หลานกำลังมานู่น ไปซื้อขนมเซเว่น ตอนนี้ยายน้อยกำลังออกกำลังกาย เดินเล่น ตอนเย็นมาก็ไม่มีอะไร ก็เดินเล่นไป ทำกับข้าวกับปลากินอยู่ หลานกลางวันหลานก็อยู่ด้วย หลานก็อยู่ด้วย เย็นมาแม่เขาก็มารับไปนอนด้วย ตอนนี้ยายน้อยก็ไม่มีอะไร ตอนเย็นก็มีแต่เดินเล่น เพื่อนฝูงก็ไม่ออกบ้านกัน เขากลัวโควิด ก็ไปเรื่อยๆ ออกกำลังกายไป เย็นมาก็ไม่มีอะไร ก็นอนดูหนังดูทีวี ดูยูทูบไป นี่ อันนี้บ้านยายน้อย ทางนี้ นี่ บ้านยาย ยายอยู่คนเดียว โปรดชมคลิปชมอะไรให้ยายน้อยหน่อยนะคะ วันนี้ขอทำคลิปสั้นๆ สักหน่อย เพราะยังไม่เคยทำ ทำก็ไม่เป็น ทำอะไรก็ยังไม่เป็น กำลังจะหัดจะทำอยู่ ถ้าทำผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้คลิปสั้นๆ นิดๆ หน่อยๆ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ กด